สวัสดีฮะวันนี้มารับชมแจ็คพีคอกนะครับมา นักมวยแขนข้างเดียวครับแต่มีความสามารถสับศอกใส่คู่ต่อสู้นี่หน้าสุดทุกรายนะครับดูเกมการชกยกที่1ครับมา เจอกับนักมวยไทยนะครับนักมวยไทย แจ็คพีคอกเดินเข้าหาครับถีบซ้ายเข้าไปครับมาแย่นำ แขนข้างเดียวนะครับโอ้โหแต่อันตรายครับเตะซ้ายออกมาครับแจ็คพีคอก หวดด้วยแข้งขวาครับมาโอ้ไหนแกเดินเข้าไปสับศอกครับมาศอกซ้ายดันเข้าไปครับเตะซ้ายอีกดอก เตะขวาขึ้นไปครับมา ถีบเข้าไปครับ จิ้มซ้ายออกไปมา ดูความพิษสงของแกนะฮะมา เห็นอย่างนี้อันตรายนะครับถีบขวาเข้าไปครับ ยื่นแขนไปครับเตะซ้ายเข้ามาโอ้โหแกจิ้มซ้ายเข้ามาเห็นไหมครับมา ไม่ได้นะครับนี่เอาถีบออกไปครับมา แกตั้งศอกรอครับ ตีครับมา มวยไทยก็สับศอกใส่โอ้โหเตะตวัดขึ้นก้านคอครับมาดอกนี้สวยฮะ โอ้ย ไม่ธรรมดาครับแจ็คพีคอก พิษสง จิ้มซ้ายครับโอ้โหจิ้มซ้ายดอก นักมวยไทยทำอะไรไม่ได้ครับโดนครับมา ไม่ธรรมดาครับ เตะตวัดขึ้นก้านคออีกแล้วครับโอ้โหเอาเตะซ้ายขึ้นไปมา มียกการบังด้วยครับนี่ โอ้โหสายตาดีมากครับเจพีคอก แกยืนค้ำไว้นะครับ แกต่อยซ้ายครับมา ตีด้วยเข่าขวา สับศอกมา ตีด้วยเข่าขวาอีกดอกครับ กดไม่ลงครับ แข็งด้วยครับ มาครับ เตะขวาขึ้นไปครับมาเจพีคอก แหม่แกแย่ซ้ายมาแหม่ต่อยทื่อๆครับเตะตวัดขึ้นกลางคอครับไทยครับ ไม่ถึงครับ เจพีคอกสาดด้วยแข้งซ้ายออกมา นั่นแกหลอกโอ้ยเอาโอ้โหฟันศอกครับ ด้วยแขนข้างเดียวนะครับฟันศอกมา โอ้โหจิกตีตรงนี้ครับเอาฟันศอกอีกแล้วครับ ระยะประชิดโอ้ยเซครับไทย แกสับศอกอีกแล้วครับโอ้โห แกสับศอกอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยเตะขึ้นโอ้โหซ้ายขึ้นคานคอครับโอ้ยเซครับ โอ้ย อันตรายครับ โอ้โห แม่ต่อยไม่ถึงครับ ระวังโดนซ้ายครับแจ็คพีคอก แกซ้ายดีครับ เตะแย่ล่างครับเอาขึ้นขวานั่นขึ้นก้านคอเฉยเลยครับโอ้โห มา ไม่ธรรมดาครับ โอ้ยไทยเอาได้คืนบ้างครับมา ต้องปฏิปต่อนะฮะ เตะขวาเตะซ้ายคืนครับจิ้มซ้ายคืนครับมา ยกโอ้เตะขวาตรงนี้จับได้ครับขาดด้วยแข้งขวาคืน ล้มทั้งยืนนะฮะ โอ้ยแข็งจริงครับแจ็คพีคอก หมดยกครับมา สุดยอดฮะต่อยยกที่สองครับ แกเดินมาขึ้นมาก็สับไปครับเตะขวาครับมา เตะซ้ายคืนครับ เตะซ้ายคืนครับเตะซ้ายคืนครับ เตะดีด้วยต่อยโอ้โหเตะตวัดขึ้นกันคอเฉยแล้วครับมา โอ้ยจิ้มซ้ายเยอะจิ้มซ้ายเยอะจังหวะดีมากครับ ไทยพีพามไปเลยโอ้โหอีกสวยครับ ไทยต่อยด้วยขวาเอาโยนเข่าขวามา
ค้อนรุ่นๆนั่นเลย
ทำไง เกี่ยล่างครับเตะซ้ายขึ้นไปครับมา
เป็นศอก
ค้ำไว้ครับ โอ้ยแกสับศอกครับ
เป็นศอกไม่สกัดระยะด้วยอ่ะ
แขนขวานะครับแกสับเลยนะครับมา
เน้น
เตะซ้ายขึ้นไปครับ ยืนใกล้ๆอันตรายครับแกสับศอกดื้อๆเลยฮะ มา เตะขวาออกมาครับเตะล่างครับ เตะขวา แลกกันใกล้ๆครับเตะซ้ายออกไปครับเคบีคอก แกยืนว่าโอ้โหแกสับศอกสั้นโอ้โห อุ้ยอุ้ยศอกครับโอ้โหสามศอก เตะขวาคืนครับไทยเตะซ้ายออกมาครับเคบีคอก
เกลียดความมีงอศอกมา
มา หัวที่ไหนครับโอ้โหจะหลอกจิ้มซ้ายครับเอ้า โอ้ยเตะซ้ายขึ้นกลางคออีกแล้วครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ยนายแกหลอกต่อยซ้ายครับเอ้า โดนนะฮะเต็มเต็มเลยแต่โอ้โหเตะซ้ายขึ้นก้านคออีกแล้ว โอ้ยสับศอกขวาครับ ไอ้สับศอกขวาอีกแล้วครับ โอ้ใกล้ๆนี่แกฟันถนัดนะครับ ยืนก่อนนี่แกฟันหน้าตาเฉยนะครับ เตะซ้ายครับ เตะโอ้ยหลอกต่อยไม่ถึงครับ เจพีคอกใส่หัวบอกไม่มีอะไรครับมา ธรรมดาที่ไหนเจพีคอกโอ้เตะ โอ้ยนั่นโอ้ยเอามา ถีบออกมาครับต่อย
แน่นจริง
โอ้จังหวะดีมากครับจิ้มซ้ายครับ จิ้มซ้ายครับมวยต่อยแขนเดียวนะครับ แขนขวาไว้สับศอกครับ เจพีคอก โอ้โหสวยครับมาดอกนี้ โอ้ยจิ้มซ้ายอีกแล้วครับมา ดูจังหวะแกออกอาวุธนะฮะ ยืนครับโอ้ยแตกแล้วครับไทย เลือดกำดงกำเดาไหลมาแล้วครับ เตะขวาครับหลอกต่อยซ้ายมา เห็นเลือดนะครับถีบขึ้นไปครับมา เตะขวาครับมาไทยคืนในขวาขวาออกมา ใช้พี่เขาออกจิ้มซ้ายครับ ยืนค้ำเดินจี้แล้วครับ เอา มาแขนเดียวนะฮะโอ้โหจะต่อยมันอย่างกับมวย ไม่มีอะไรครับโอ้โหดู การออกอาวุธครับสวยงามจริงๆครับ เตะซ้ายครับไทย เตะซ้ายหลุดครับเอา แจ็คพีคอกเดินบี้ครับมา หมดยกที่2ครับ ต่อยกสุดท้ายครับยกที่3แจ็คพีคอก เดินโอ้ยดังล็อกต่อยซ้ายครับมา จิ้มไปดื้อๆเลยครับไวจริงๆครับ โอ้ยดันสับศอกด้วยขวาครับ โอ้ยแทงโอ้โหดูการต่อยครับ สามหมัดสี่หมัดออกได้ครับไวจริงๆครับ เคลียร์พะวงล่างครับนิว ดูเทคนิคการออกอาวุธนะครับจิ้มซ้ายเยอะครับมา โอ้โห แผ่วพราวครับ โอ้โหดูครับ สุดยอดครับแจ็คพีคอก ไถขาดสาดถือแข้งขวามาครับ เดินบี้ครับแจ็คพีคอก จิ้มซ้ายเยอะโอ้โหไวจริงโอ้โห เลือดกำนงกำเดาไหลครับไทย สวยงามครับ โอ้โหเตะซ้ายขึ้นไปเฉยเลยครับมา โอ้ย ยืนใกล้ตวัดขึ้นก้านคอเฉยเลยครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยถอยครับ ปากเปิดฉีกมาแล้วครับไทย โอ้โหเตะขวาครับไม่อยากจะทำหรือเปล่า อยู่ในเกมกติกานะครับต้องทำโอ้โหเอามาแบ็คคิกโอ้ย โดนอีกแล้วครับ เตะซ้ายขึ้นก้านคอ โอ้ย สู้ไม่ไหวครับทรงนี้ ออกอาวุธไม่ทันแกนะครับคิดไวทำไวครับเจบีคอกดูเขาเตะ ออกอาวุธได้แผ่วพราวมากครับ ล่างสลับบนบนสลับล่างมา เตะซ้ายครับไทยโดนซุปคลิกออกมามา อย่ายืนระยะนี้ครับแกตวัดกินกันคอเฉยแล้วมา เจบีคอก ชื่อนี้ไม่ธรรมดาฮะมวย ไม่อยากจะทำแล้วหรือเปล่าเจบีคอก โอ้โห จิ้มโอ้ยเอาสับศอกขวาอีกทิ้งโอ้ยปากเบิกฉีกมาแล้วครับ มา เตะซ้ายออกมาครับ สู้ไม่ได้ครับดูทรง โอ้ยแกโดนเข่าลอยมา โอ้ย ปากเปิกฉีกมาแล้วไทยโอ้โห พิษส่งร้ายกาจมากครับ
30 seconds left in the final round.
เอา back kick อีกแล้วครับ มา อาวุธรอบตัวครับแจ็คพีค็อก ถีบออกมาครับมา โอ้ยจะสับศอกขวามา โหดจริงๆครับ ทำจนวินาทีสุดท้ายนะครับไปโอ้โหโดนอีกแล้วครับแข้งซ้าย โอ้ยดูครับข้างนอกอาวุธ สวยงามแล้วก็แพรวๆมากครับดูครับ สู้ไม่ได้เลยครับ โอ้สวยงามครับ อันนี้คือมารยาทโอ้โห สง่างามมากครับ โอ้ย เคารพซึ่งกันและกันนะครับหลังจบเกม แจ็คพีค็อกครับ ชื่อนี้ไม่ธรรมดาครับมวย แขนข้างเดียวครับแต่ออกอาวุธนี่ โอ้โหพิษสงร้ายกาจมาก
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision, Jake Peacock.